สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูพวก accessory ต่างๆนะครับ ที่ผมได้ติดมาหลายอย่างแล้วนะฮะ ก็เลยอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆทุกคนนะฮะว่าอะไรเป็นของที่คิดว่าควรต้องมีนะครับ หรือว่าอะไรที่มันแบบโอเค มีก็ดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่ไปนะครับ จากของแบบชิ้นเล็กๆในรถนะฮะ จนกระทั่งแบบเป็นของชิ้นใหญ่หน่อยก็คือที่มันอาจจะต้องมีการรื้อรถเพื่อติดตั้งนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม โอเค อันแรกนะครับที่ผมว่าทุกคนน่าจะต้องอยากได้ก็คือตัวพวกพื้นรองนะครับ อันนี้ผมได้มาเป็นเซต สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ จริงๆมันค่อนข้างคล้ายๆกับตัวของ ทรี ดี Spider นะครับ แต่ว่าได้ราคามาถูกมากนะครับ จากสมาชิกท่านหนึ่งในกลุ่มนะครับของกลุ่ม Tesla นะฮะ ยังไงเดี๋ยวผมจะมี Link ให้ทุกท่านถ้าลองไปติดต่อซื้อนะครับ ถ้าทุกคนสนใจนะฮะ ก็เป็น สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะฮะ ผิวมันจะค่อนข้างคล้ายกับตัวของ ทรี ดี Spider เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันฮะ ข้างหลังเนี่ยเรียกว่าแนบสนิทกับตัวพื้นรถเลยนะครับ อันนี้ใช้งานจริงนะครับ ก็จะมีรอยนิดหน่อย แต่มันก็เข้ารูปดีนะครับ แล้วก็ผมว่า material อะไรต่างๆ ก็ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ไม่ได้ลื่นไปมาด้วยนะฮะ แล้วก็ดำสนิท อันนี้คือที่ผมชอบเป็นการส่วนตัว ผมไม่ชอบแบบพื้นพรมที่มันแบบลายเยอะๆนะฮะ ก็อยากให้มันแบบดูเรียบๆไปกับตัวรถนะครับ ผมว่าด้วย material อะไรต่างๆ ดูดี ราคาไม่แพงนะครับ ผมได้มาไม่ถึง ห้าพัน นะครับ สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวข้างหลังกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวข้างหลังนะฮะ ตัวพื้นหลัง ก็จะพอดีตัวรถเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวพื้นพื้นพรมนะครับ สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ มีครบนะฮะ ก็มีข้างหน้าด้วยนะครับ แต่ว่า material ต่างๆ ก็คือเหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ fitting พอดีเป๊ะนะครับ โอเค อันต่อมาต่อเลยแล้วกันนะครับ อันต่อมาก็คือที่เก็บของด้านข้างนะครับ เนี่ยก็จะมีช่องปิดนะฮะ มันก็จะมีเป็นแบบ เอ่อ เป็นตัวยางข้างในนะฮะ ใส่ฝั่งซ้ายขวานะครับ พร้อมช่องปิด อันนี้ได้มาจาก เอ่อ น่าจะเป็นใน Shopee นะครับ ราคาไม่เกินพันนะฮะ ก็พอมันปิดปุ๊บมันก็จะแบบเรียบสนิทไปกับตัวรถ แล้วก็เวลาเราใส่ของอะไรมันก็จะได้เก็บเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ ถ้าเราอยากจะวางของอะไรข้างบนมันก็วางเพิ่มได้อีกนะฮะ ก็สะดวกดีนะครับ อ่ะ ไปละสองรายการ เดี๋ยวไปรายการถัดไป อันต่อไปที่อยากจะแนะนำก็คือ เบาะขาวครับ อันนี้ผมได้มาจากร้านในเพจเหมือนกันนะครับ หลักๆผมว่ามันจะมีขายอยู่สองท่านนะฮะ ท่านหนึ่งจะเป็นของ Tap Test อ่า Thailand นะครับ ส่วนของผมเนี่ยจะไม่ใช่เป็นของ Tap Test นะครับ อ่า เป็นอีกเจ้าหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมทิ้ง Link ไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูงาน finishing นะครับ คือต้องพูดตรงๆว่างาน finishing เนี่ยก็ไม่ได้เนียนเท่า Tap Test นะฮะ แต่ว่าด้วยราคาที่ถูกกว่าระดับหนึ่งงานมันก็ใช้ได้นะครับ มาลองดูข้างหน้ากัน เนี่ยเบาะขาวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คือจริงๆตรงเบาะขาวเนี่ยถามว่ามันเปื้อนง่ายไหมมันเปื้อนง่ายนะครับ แต่มันก็เช็ดออกได้นะครับ อันนี้ต้องยอมแลกนะครับ <laughs> เพราะว่าการใช้เบาะขาวเนี่ยข้อดีก็คือมันทำให้บรรยากาศรถเนี่ยมันคือเปลี่ยนไปเลยจริงๆนะ มันทำให้รถแบบรู้สึกสว่างขึ้นเยอะ แล้วก็มันทำให้เราเออรู้สึกมันข้างในมันโปร่งนะครับพอเป็นเบาะดำผมรู้สึกมันแบบโทนแบบดำๆหมดเลย มันก็ดูมืดๆนะครับ แต่ผมว่าเบาะขาวเนี่ยช่วยได้เยอะ จากข้างในเป็นยังไง อ่าเนี่ยประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะ ต่อดีกว่าครับ ต่อมาก็จะเป็นเซตพวกของจุกจิกนะฮะ จะมีตัวที่เอาไว้ใช้ในพวกช่องต่างๆในรถนะฮะ ก็นี้มันจะเป็นเซตสี่ชิ้น แต่ว่ามันก็จะใส่พอดีนะครับ มันก็จะทำให้แบบเวลาเราวางขวดน้ำมันก็จะมีช่องของมันนะฮะ ซึ่งมันก็จะหน้าตาประมาณเนี้ยสี่ชิ้นเลยนะครับ อันนี้ก็ได้มาจาก Shopee เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์นะครับ อ่ะ ต่อมาจะเป็นเซตพวกของจุกจิกต่อนะครับ ก็จะเป็นเซตของพวกยี่ห้อของ Jowua นะครับ ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่า แต่ก็นี่เลยครับ อันแรกเลยก็คือพวก อ่า ยู เอส บี Hub นะครับ จะเห็นว่าสีมันค่อนข้างเข้ากับตัวรถมากนะฮะ แบบดูเผินๆนี่ก็นึกว่าเป็นที่มากับรถเลยนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะ อันนี้เป็นซื้อเพิ่มนะครับ ข้อดีของตัว ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ มันเสียบแค่ช่องเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะยังมี ยู เอส บี ซี ข้างในที่ฟรีอีกช่องหนึ่งสามารถเสียบอย่างอื่นได้นะฮะ แต่ถ้าเสียบไปแล้วผมคิดว่าหลักๆทุกคนก็คงใช้ตัวช่องนี้เป็นหลัก ข้อดีของมันก็คืออย่างไฟมันค่อนข้างสว่าง แต่อ่ะนี่จะมี แอล อี ดี นะครับ สามารถเปิดไว้หาของเวลากลางคืนได้นะครับ แล้วก็ถ้าไม่ใช้แล้วก็กดปิดนะครับ ก็สะดวกดีนะฮะ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี เอ สองช่อง ยู เอส บี ซี ช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ถาดที่อยู่ข้างในนะครับ ข้างล่างมันจะเป็นพลาสติกแข็งนะฮะ แต่ว่ามันก็จะมีพลาสติกนิ่มอยู่ข้างบนนะครับ เป็นสองชั้นนะ ก็ผมว่าคุณภาพมัน feel มันดีนะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็เวลาปิดมันก็จะแบบเนียนกริบนะฮะ อันต่อมานะครับ ก็คือที่วางขวดน้ำต่างๆนะครับ ก็คืออย่างที่เรารู้กันว่าช่องของ Tesla มันจะไม่ได้มีตัวล็อกอะไร เพราะฉะนั้นเวลาเราวางแบบขวดน้ำเข้าไปอะไรเงี้ย เวลามันมีมีแกลบเหลือเนี่ย มันก็จะแบบชนนะครับ แล้วมันก็อาจจะมีเสียงสั่นๆนะฮะ แต่ว่าพอใส่ตัวยางตัวนี้เข้าไปเนี่ย หนึ่งเลยมันก็จะทำให้ล็อกพวกขวดน้ำให้มันอยู่นะฮะ ไม่สั่นไปสั่นมา แล้วก็แน่นอนมันมันไม่มีเสียงแก๊กๆนะครับ โอเค อันต่อมานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งของ Jowua เหมือนกันนะครับ ก็คือถาดที่ไว้ใส่ของนะฮะ ตรงช่องคอนโซลกลางนะครับ อ่า แล้วก็จะมีนะฮะ ก็อันนี้เลื่อนไม่ได้นะครับ แต่ว่าเออผมว่ามันก็ดูให้มันอยากใส่ให้มัน matching กันหมดเลยแบบซื้อมาเป็นเซตนะครับ อันนี้คือจะเป็น ตัว แอล อี ดี Light Bar นะครับ แต่ว่าพอดีผมตั้งให้มันเปิดเป็นเวลากลางคืนนะฮะ แล้วเวลาแบบมันมี movement อะไรต่างๆ มันจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้คอยจับ detect นะครับ เพราะมันรู้ว่ามันมีการเคลื่อนไหวนะฮะ ไฟก็จะติดขึ้นมา สิบห้า วิแล้วก็ปิดเองนะฮะ ข้อดีก็คือเราก็สามารถดึงออกมาได้ เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ มันเปิด on ได้เนี่ย แล้วก็เผื่อจะเอาไว้หาของในรถหรือว่าใช้เวลาแคมปิ้งนะฮะ เสียบเป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับ เอาไว้ใช้งานข้างนอกได้ด้วยนะฮะ ไว้หาของหรืออะไร แต่ว่าถ้าไว้ตรงนี้ก็คือเวลาเราเปิดฝาปิดมันเนี่ย เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยตอนกลางคืนมันไฟมันก็จะติดขึ้นมานะครับ โอเค อันต่อมาของ Jowua นะครับ ก็คือเป็นที่วางมือถือนะครับ ข้างหลังเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นสูญญากาศไว้ติดกับหลังจอนะครับ ก็จริงๆสามารถลอกออกได้นะฮะ แต่พอติดแล้วมันแน่นมากเลยนะครับ ข้อดีนะครับ ก็คือมันสามารถเลื่อนขึ้นมาอย่างนี้ได้ นะครับ แล้วก็หมุนอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ มันก็จะทำให้มือถือเราเนี่ยสามารถตั้งเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้นะฮะ ถ้าแนวตั้งเราก็เลื่อนมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ล็อกมือถือเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นมือถือก็จะเห็นเป็นแนวตั้ง ถ้าเราอยากจะใช้เป็นแนวนอนนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ได้นะครับ ถามว่าแนวนอนตรงนี้มีประโยชน์ยังไง ประโยชน์อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือหนึ่งเลยคือสมมุติว่าเนื่องจากตัวหน้าจอเราเนี่ย มันจะไม่สามารถดูพวก เอ่อ YouTube Netflix อะไรได้นะครับ ถ้า <coughs> เราต้องการจะดูพวกแบบ YouTube Netflix อะไรก็ตามเนี่ย ก็เอามือถือมาเสียบตรงนี้แล้วก็ดูได้นะฮะ แล้วก็รวมถึงผมก็ใช้ตัวเนี้ยนะครับ อัดเหมือนเป็น dash cam ข้างหน้ารถนะฮะ ใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวจับมือถือนะฮะ แล้วก็ถ่าย โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นของพวกจุกจิกนะครับ น่าจะมีประมาณนี้ อีก item ที่น่าสนใจนะฮะ ก็คือถาดรองนะครับ ผมจะมีกรงแมวนะฮะ ก็จะไว้วางรองเบาะนะครับ หรือแบบว่ากระเป๋าทำงานของผมจริงมันก็ จะมีไอตัวที่วางนะฮะ มันจะค่อนข้างแหลมนิดนึง ก็ ผมจะเอาพวกเนี้ยครับไปรองนะครับ เบาะก็อันนี้สะดวกดีนะฮะ เอาไว้เวลาลองของลองอะไรทำให้เบาะไม่เป็นรอยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก item หนึ่งที่น่าสนใจครับ มีอีก item หนึ่งนะครับ ที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวรู้สึกว่าอันนี้แบบมีประโยชน์มากนะฮะ ก็คือเป็นที่วางของหลังจอนะครับ เป็นของยี่ห้อ Top Fit นะฮะ อันนี้คือเป็นจริงๆมันคือเป็นแผ่นแบบอ่าพลาสติกนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นมาให้ดู มันจะวางแล้วแบบลงล็อกพอดี นะครับ ก็เป็นแผ่นประมาณนี้นะครับ โอเค วางแล้วมันก็จะลงล็อกพอดีนะฮะ จะไม่มีเสียงแบบกึกกักกึกกักนะครับ แล้วก็ไม่มีเลื่อนไปมานะฮะ ข้อดีก็คือผมเอามาไว้วางทิชชู่นะครับ มันสะดวกดีนะฮะ ว่าเวลานั้นสามารถแบบหยิบได้จากทั้งสองฝั่งนะครับ รวมถึงหลายๆคนไม่รู้นะฮะว่า Easy Pass เนี่ยผมก็วางตรงนี้ด้วยนะฮะไม่ไม่ได้จำเป็นต้องติด บนกระจกเลยนะครับ วางตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียพื้นที่ข้างบนไปนะครับ มันดูไม่ค่อยสวยด้วยถ้าเอา Easy Pass ไปติดตรง ฟิล์มนะฮะผมวางอย่างเงี้ยใช้ได้เลยทุกครั้งผ่าน Easy Pass ไม่มีปัญหาครับ อันนี้ก็เป็นที่วางของหลังจออีกตัวหนึ่งที่ผมว่ามีประโยชน์มากครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็น โต๊ะนะฮะของยี่ห้อ Top Fit นะครับ อันนี้ก็ได้มาจาก Shopee เหมือนกันนะครับ ที่นั่งผมยังไม่ได้เลื่อนไปสุดนะฮะก็มันอาจจะดูแคบๆนึงแต่ว่า มันก็จะวางอย่างนี้นะครับเอาไว้สำหรับแบบแบบเรารอชาร์จนะครับแล้วเราแบบอยากจะเอางานมาทำหรือแบบอยากจะมีโต๊ะแบบนั่งกินข้าวนะฮะมันก็สะดวกดีนะครับพอเราไม่ใช้เนี่ยมันก็พับได้นะครับ ก็แค่ยกขึ้นมาแค่นี้ นะครับ แล้วก็จะมี ตัวเคสเก็บนะฮะก็สะดวกดีนะครับ โอเค อันต่อมานะครับก็คือจะเป็นที่บังแดดหน้ารถนะฮะ ก็เดี๋ยว ขออนุญาตใส่ให้ดูนิดนึงนะฮะเพราะว่าตอนนี้ถือมือถือไปด้วยนะครับ มันค่อนข้างลำบากนิดนึง ก็เดี๋ยวผมใส่แล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ผมก็ได้มาจาก Shopee เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสั่งมาจากจีนนะฮะ ถูกมากกันเราแบบร้อยกว่าบาทนะครับ เอาไว้เวลาเราไปจอดตากแดดนะครับ มันก็จะได้แบบว่าบังแดดได้นะครับ เดี๋ยวลองกางให้ดูครับ โอเค ผมก็กางตัวที่บังแดดไว้เรียบร้อยนะฮะ จะเห็นว่า fitting เนี่ยค่อนข้างพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาเว้นไว้นะฮะ ก็สามารถจะมีจะมีแบบตีนตุ๊กแกนิดนึงนะครับ สามารถดึงออกได้นะฮะ แล้วมันก็บังขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะฮะ เราก็ใช้ตัวที่บังแดดนะครับ เป็นตัวล็อกข้างบนเอาไว้นะครับ แต่มันก็พอดี เป๊ะเลยนะฮะ เอ่อ ข้างนอกเนี่ยมันก็จะเป็นประหลอดนะครับ เพื่อมันจะสะท้อนแดดนะฮะ แล้วก็ส่วนข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำนะฮะ เป็นแบบผ้าๆสีดำนะครับ ก็อันนี้ผมว่าคุ้มมาก เพราะว่าได้ใช้บ่อยแน่นอน ถ้าเราแบบต้องจอดตากแดดเรื่อยๆนะฮะ อย่างน้อยมันก็ทำให้ข้างในรถเรามันไม่ร้อนมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีก item หนึ่งที่ที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ โอเค item ต่อมานะครับ ก็จะเป็น Sunshade นะครับ Sunshade ตัวนี้ได้มาจากใน Shopee เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นแบบสองแผ่นนะครับ แล้วก็จะเป็นสีดำนะฮะ จะมีสองชั้นนะครับ ชั้นล่างจะเป็นผ้านะฮะ เนี่ย แล้วก็ มันจะมีอีกแผ่นหนึ่งที่เป็นประหลอดนะครับ จริงๆผมแนะนำให้ติดตัวแผ่นประหลอดด้วยนะฮะติดแผ่นประหลอดเนี่ยคือแบบความร้อนคือหายไปแบบเรียกว่าจบเลยแล้วกัน ผมว่าไม่ความร้อนเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรจากพวกม่านที่เป็นรางเลื่อนเลยนะฮะหมายถึงประสิทธิภาพในการกันแดดนะครับ ถ้าเราติดตัวแผ่นประหลอดไปแล้วนะฮะ แต่ถ้าเรายังไม่ติดเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยกันมากเท่าไหร่นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ติดแผ่นประหลอดไปด้วยนะฮะ มันก็จะทำให้รถเย็นขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมขับมาช่วงสงกรานต์เนี่ยขับมาตอนเที่ยงเลยเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกร้อนนะครับ ข้อเสียละกันอย่างหนึ่งของตัวเนี้ยก็คือว่า ถอดแล้วก็ใส่ยากนิดนึงนะฮะแล้วก็ใช้เวลานะครับเพราะว่าแน่นอนมันก็ไม่ได้เป็นรางเลื่อนง่ายๆนะฮะแต่ข้อดีก็คือว่ามันไม่เสีย headroom ไปนะครับก็จะเห็นว่าแบบมันมันยังสูงอยู่นะฮะข้อเสียของม่านรางเลื่อนจริงๆผมติดมาแล้วนะฮะแล้วก็เอาออกไปแล้วนะเพราะว่า มันมันกิน headroom ไปเยอะมากเลยครับแล้วก็มันก็ทำให้ตัวคนนั่งข้างหลังนะครับโดยเฉพาะเบาะหลังเนี่ยจริงๆคือแทบจะเรียกว่าหัวมันมันเตี้ยลงมาประมาณ สี่จุดห้า เซนนะฮะมันเลยทำให้คนนั่งข้างหลังเนี่ยถ้าตัวสูงหน่อยเกินสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยก็จะนั่งไม่ค่อยได้แล้วครับเพราะมันจะอึดอัดมากแต่ว่าข้างหลังมีแต่เด็กนั่งก็โอเคนะครับก็ติดม่านตัวที่เป็นรางได้แต่ว่าผมติดแล้วแล้วก็เอาออกไปแล้วนะฮะเพราะเนื่องจากมันไม่ไม่สะดวกในการใช้งานนะครับเวลาคนนั่งข้างหลังมันนั่งไม่ได้นะครับก็เลยกลับมาติดเป็นแบบนี้แทนนะฮะซึ่งอันนี้ก็ไม่แพงนะครับแบบพันกว่าบาทเท่านั้นนะฮะก็สะดวกมากๆแล้วก็กันแดดได้ดีมากเลยครับก็ผมคงติดไว้ยาวๆนะฮะหลังช่วงสงกรานต์ค่อยเอาออกทีเดียวนะครับเพราะตอนนี้ก็ร้อนจัดมากนะครับเดี๋ยวมาดูฟิล์มรถกันต่อแล้วกันนะครับอันนี้จะเป็นตัว SolarGard นะครับซีรีส์ Black Phantom นะครับด้านข้างนะฮะโดยที่บานหลังเนี่ยผมติด สี่สิบ ทั้งสามบานเลยรวมถึง รวมถึงตัวข้างหลังด้วยนะครับบานหลังแล้วก็คนนั่งตรงขับด้านหน้าเดี๋ยวผมติด หกสิบ นะครับก็จะดูมืดนิดนึงนะฮะแต่จากข้างนอกอันนี้ผมชอบนะฮะเพราะมันมีความเป็นส่วนตัวดีนะฮะแบบเวลารถติดในกรุงเทพอะไรแบบนี้ผมก็ไม่ชอบให้ใครแบบมา มองว่าทำอะไรอยู่ในรถนะครับแล้วก็บานหน้าเนี่ยผมติดเป็น คิว เอส คิว ห้าสิบ นะครับจะเป็นอีกคนละซีรีส์หนึ่งนะฮะจะไม่ใช่ Black Phantom นะครับแต่ว่าโดยรวมคือทัศนวิสัยของ คิว เอส คิว ห้าสิบ เนี่ยก็ถือว่าดีนะครับทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับ ตัว Sunroof เนี่ยผมติดเป็นเอ่อ ไอ อาร์ สี่สิบห้า นะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่เอ่อรองลงมาจาก แอล เอ็กซ์ นะฮะแต่ว่าที่เลือกติด ไอ อาร์ สี่สิบห้า เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมยังรู้สึกว่าผมยังอยากได้เอ่อแสงเข้ามาในรถถ้าเราเปิดไอตัว Sunshade นะฮะแล้วก็เวลาแบบเราอยากจะได้วิวอะไรพวกนี้มันก็ยังมองเห็นนะฮะแต่ว่าโอเคเรื่องกันแดดก็คงต้องทำใจนิดนึงนะฮะว่าฟิล์มใสยังไงมันก็คงสู้แบบพวกเอ่อฟิล์มแบบมืดๆไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟิล์มนะครับ มาดูกันต่อเลยครับ ต่อมาเนี่ยคือจะเป็น Caliper Brake สีแดงนะครับ รุ่นผมเนี่ยจะเป็น Model Y Long Range นะฮะ อัปเกรดล้อเป็นตัว Turbine ยี่สิบ นิ้วนะครับ แต่จริงๆแล้วเบรกเนี่ยมันเป็นสีเงินธรรมดานะฮะ ก็เลยเอาไป เอ่อเอาไปพ่นมานะฮะเป็นสีแดงก็ อันนี้จะเป็นงานพ่นที่ผมว่าการสกรีนโลโก้อ่ะมันค่อนข้างผมว่าเนียนสุดละนะครับ ใช้ได้ประมาณ สาม ปีนะครับ แล้วก็ล้อหลังเนี่ยจะไม่ได้มีแปะคำว่า Tesla นะฮะ แต่ก็จะได้พ่นเป็น Caliper แดงเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มมาดูเอ่อของที่มันชิ้นใหญ่กันขึ้นมาหน่อยนะฮะ แต่ว่าหลังจากเอ่อตรงนี้เป็นต้นไปนะฮะผมต้องบอกว่าอะไรที่เป็นการเรียกว่าเปลี่ยนจริงๆแล้ว warranty ในส่วนส่วนนั้นเนี่ยมันจะขาดนะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องเตือนทุกคนก่อนนะฮะว่าถ้าจะไปทำอะไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องพึงรู้กันนะฮะว่าถ้าเราเปลี่ยนอะไรตรงไหนเนี่ยก็ warranty ในส่วนนั้นมันจะขาดไปนะครับ แต่ว่าสำหรับผมคือก็ยอมนะครับ เพราะว่าซื้อรถมาเราก็อยากให้มันสะดวกในการใช้งานนะครับ ไปดูอันแรกเลยแล้วกันครับ อันแรกก็คือตัว Auto Frunk นะครับ Auto Frunk ทำอะไรบ้างก็มาดูกันครับ อ่ะ เห็นไหมฮะ เพิ่มความสะดวกสบายในการที่เราใช้ frunk หน้านะครับ อ่า แล้วรวมถึงจะมีพวก แอล อี ดี Light Strip ด้วยนะครับ จะได้มองเห็นในเวลากลางคืนนะครับ ตรงนี้จริงๆมันช่วยเราได้มาก ถ้าเวลาแบบเราอยากจะเปิดให้ใครมาเอาของ หรือเราจะใส่ของเนี่ย มันก็สะดวกกว่าที่เราจะต้องยกขึ้นเองแล้วปิดเองนะครับ ปิดก็ยังต้องกดลงไปอีกนะครับ แล้วอันนี้มันก็ง่ายมากเลยนะครับ ก็แน่นอนว่าเราจะกดจาก Key Fob นะครับ ก็ได้นะฮะ อันนี้จะเป็น Key Fob ก็กดจาก Key Fob ก็ได้ หรือจะกดจากตัวแอปรถนะครับ หรือว่าหน้าจอรถก็ได้นะครับ โอเค อันต่อมาที่ผมไปเปลี่ยนนะครับ ก็คือเป็น แอล อี ดี Fog Light นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยมันจะเป็น sequential signal turn ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถกดเปิดให้มันเป็น fog light จากหน้าจอได้ด้วย มันก็จะติด ห้า ดวงนะครับ ก็จะสว่างกว่าอันตัวเดิมนะครับ อันต่อมานะครับ มาดูกันเลยก็จะเป็น Auto Present Door Handle นะครับ แล้วก็ประตูดูด สี่ บานนะครับผม ถามว่า Auto Door Present นี่คือมันใช้งานยังไงบ้างนะครับ มันจะเปิดต่อเมื่อเวลาเรา unlock รถนะครับ อ่า อย่างเช่นผมเปิดให้ดู ผมใช้ Key Fob อยู่นะฮะ ก็กด สอง ครั้ง มันก็จะเปิดขึ้นมาละ เห็นไหมฮะ แล้วถ้าเรากดปิดล็อกรถก็จะปิดนะครับ ส่วนถ้าเราเดินมาที่รถเนี่ย โดยที่เราไม่ได้กดกุญแจอะไรเลยนะครับ แล้วอยากจะใช้งานก็แค่กดมันตรงนี้ มันก็จะเปิดเฉพาะบานที่เรากด บานอื่นจะไม่เปิดนะฮะ แล้วก็สามารถเปิดรถได้ปกตินะครับ ทีนี้ประตูดูดก็ทำหน้าที่ก็ก็เหมือนปกติเลยฮะ ประตูดูดก็ปิดเข้าไป มันก็จะดูดนะครับ ใครใช้ Model Y เนี่ยจะรู้ว่า โดยเฉพาะประตูหลังนะครับ ค่อนข้างที่จะปิดยากนะฮะ ก็คือมันต้องใช้แรง ใครต้องใช้ข้างหลังบ่อยๆนะฮะ แล้วมีปัญหาว่าคนนั่งหลังในปิดประตูไม่สนิท ผมแนะนำมากเลยครับ ประตูดูดมีประโยชน์มากๆ รวมถึงตัว Auto Present Door Handle ด้วยนะฮะ แนะนำว่าถ้าจะทำเนี่ยทำสองอย่างไปพร้อมกันเลยนะครับ เพราะมันต้องรื้อเยอะนะครับ รื้อทั้งประตูออกมาทั้งสี่บานเลยนะครับ ก็ถ้าจะทำแนะนำให้ทำทีเดียวนะครับ จบเลยนะครับ ตัว Auto Present Door Handle นะฮะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ก็กดกดไฟได้นะฮะตรงนี้ ก็เลือกสีได้นะครับ ว่าเราอยากได้สีอะไรนะครับ โอ้อันนี้มัน โอ้โห ศาลเจ้ามากนะฮะ ไม่ไหวนะครับ ขอขอเป็นสีแบบธรรมดาดีกว่านะครับกลับเป็นสีขาวเหมือนเดิม ผมว่าสีขาวดูดีสุดละ โอเค ประมาณนี้ครับ อีกสิ่งหนึ่งที่อาจจะมองไม่เห็นนะฮะ ก็คือตัวโช้คนะครับ เอ่อ ข้างในจริงๆแล้วผมไปเปลี่ยนตัวโช้คข้างในนะฮะ เป็นของ TEIN นะครับ Endura Pro Plus นะครับ อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับ ต้องบอกว่าโช้คที่มากับรุ่น Long Range เนี่ยของเดิมมาเนี่ยมันเด้งมากครับ มันค่อนข้างโคลงเวลาขับเร็วนะฮะ หรือแม้กระทั่งแบบตกหลุมนะครับ การที่เปลี่ยนโช้คตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันช่วยทำให้ลดการโคลงแล้วก็อาการแบบกระเทือนของรถได้นะฮะที่มันย้วยๆนะครับ ลงไปเยอะมาก ผมเอาความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมว่าลดไปได้ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในการเปลี่ยนโช้คตัวนี้ ทีนี้ต้องบอกก่อนนะว่า TEIN Endura Pro Plus เนี่ยมันเปลี่ยนแค่โช้คนะฮะ แต่ยังใช้สปริงเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นความโคลงมันก็ยังมีเหลือนะฮะ แต่ว่าก็น้อยลงไปเยอะ นะครับ ตัว Endura Pro Plus เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถปรับความนุ่มได้นะฮะ ข้างหน้าเนี่ยผมเซตเป็นเบอร์แปดนะครับ แล้วก็ข้างหลังเบอร์เก้านะครับ มันจะมี สิบหก เบอร์นะฮะ แปด ก็คือตรงกลางเป๊ะเลยนะครับ ก็ถ้า เก้า ไปถึง สิบหก นี่ก็จะออกนุ่มนะครับ ผมจะค่อนข้างชอบให้รถมัน firm นิดนึงนะฮะ เพราะว่าเวลาขับเร็วมันจะได้แบบไม่ย้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไงผมมีแนะนำนะครับว่าร้านไหนที่เปลี่ยนตรงนี้ อันนี้แนะนำมากเลยเพราะว่าร้านนี้ก็คือบริการดีมากนะครับ เดี๋ยวทิ้ง Link ไว้ให้นะครับ ต่อมาครับก็คือตัวสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์อันนี้ก็จะเป็น Ducktail Spoiler นะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้นะครับ เอ่อ เป็นแบบเงานะฮะ ติดแล้วก็สวยนะฮะ ก็อันนี้ก็เพื่อความสวยงามเป็นหลักนะฮะ แต่ก็โอเคคงช่วยในเรื่อง aerodynamic ได้บ้างนะครับ แล้วก็อันต่อมาก็คือไฟนะครับ ไฟตัว เอ่อ เป็นไฟ light bar นะครับ เอ่อ จริงๆ light bar ผมว่ามีคนรีวิวไปเยอะละ แต่ว่าตัวนี้ก็แนะนำนะฮะ ก็มันก็จะช่วยให้รถเรามันไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เวลาใครขับตามมันก็ยังดู เอ๊ะ คันนี้มันมี light bar อะไรแปลกๆด้วยนะฮะ ผมว่ามันดูดีกว่าตัวของเดิมแล้วมันก็แปลกดี เดี๋ยวไงตัว light bar ผม insert ตัว เอ่อ วิดีโอนะฮะ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเวลาตอนมันใช้งานจริงนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือ Key Fob ของ Tesla นะฮะ อันนี้คือผมใส่เคสหนังสีขาวอยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสีดำเงานะฮะ หลายคนจะงงว่าแบบ Key Fob ไว้ทำไมนะฮะ อย่างแรกเลยเดี๋ยวโชว์ให้ดู แน่นอนล็อกรถ เปิดรถได้ นะครับ แล้วก็รวมถึงเปิดฟังหน้าไฟฟ้าได้ด้วยกดสองครั้ง ข้างหน้าตรงนี้ อ่า ฟังหน้าเปิดละ เห็นไหม โอเค ปิดก็กดสองครั้งนะครับ แล้วก็เอ่อสามารถเปิด อ่า light bar ติดละ สามารถเปิดตัวฝาท้ายได้ด้วยนะครับ กดสองครั้ง อ่า นี่ ก็สะดวกดีนะฮะ แล้วก็กดสองครั้งอีกทีหนึ่งจะเป็นปิด โอเค แล้วก็หลายๆคนยังไม่รู้ก็คือมันสามารถกดเปิดพอร์ตชาร์จได้ด้วย กดแชร์ อ่า ติดละ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ กับการรีวิวเอ่อของแต่งนะฮะสำหรับรถผม ลองเป็นแนวทางแล้วกันนะฮะ ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ